ผมว่าถ้าจับสองฤดูมารวมกันนะ คุ้มที่สุดของผมกับวิลล่าในซีซั่นนี้คืออาเซนซิโอ
ใช่ อันนี้น่าจะทุกคนน่าจะเห็นตรงกันเพราะว่าคือไม่เพียงทำให้เกมของทีมอะเกมรุกของทีมมันวูบวาบขึ้นอะยังยิงเองได้ด้วยที่ไม่ได้เป็นกองหน้าอาชีพนึกออกไหม
อืม อืม ใช่ แล้วยิงต่อเนื่องนะ ไม่ได้มาปุ๊บแล้วหายไปเลย
อืม อันนี้มี Impact กับเกมอย่างชัดเจน
อืม
ก็คิดว่าไร้ข้อโต้แย้ง
ซึ่ง
โดยเฉพาะเมื่อเป็นการยืมเป็นดีลยืมตัวด้วย
ใช่
อืม
คืออาเซนซิโอเนี่ย ตอนที่เขาอยู่สเปนน่ะ
อืม
ผมว่าส่วนใหญ่จะยอมรับฝีเท้าของเขาอยู่แล้ว
อืม
แต่ไปอยู่ที่แซงแชกแมงอ่ะ โอกาสไม่ค่อยมี
อืม
แล้วเล่นมันก็ไม่ค่อยได้แบบ ไม่ได้เป็นคนสำคัญน่ะ อืม
คือหลุยส์เอนริเก้ก็มองว่าอายุจะสามสิบแล้วอ่ะ
อืม
ก็เขาต้องการปั้นเด็ก
อ่า
แล้วก็ขนาดเปลี่ยนมาเป็นโค้ชชาติตัวเองก็ยัง
อ่า
ไม่ได้โอกาส
ไม่ได้ใช้
แต่ปรากฏว่าพอส่งออกมาตรงนี้ อูนายบอกมา มึงไม่ใช้เดี๋ยวกูใช้เอง
พูดกันรู้เรื่อง ใช่ไหมโค้ชพูดรู้เรื่อง
<laughs> เออ
แล้วเขาเหมือนกับรู้สึกว่ามีความสำคัญน่ะ ได้ปล่อยของได้โชว์เต็มที่ แล้วมันเป็นอะไรที่วิลล่าไม่มีว่ะ
อืม
ก่อนหน้านั้นน่ะ วิลล่าเนี่ยก็จะมีมิดฟิลด์แบบอะไร แม็กกิน แบบสกอตแลนด์น่ะ มีความสามารถประมาณนึง ไม่ได้ถึงกับระดับ top class ของยุโรปอ่ะ
อืม
นอกนั้นก็คือเด็กๆ
ค่ะ
เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ย มันต้องการคนที่มีประสบการณ์แบบอาเซนซิโออ่ะ
ยังไม่เก๋าเกมพอ
เออ
อืม
มาช่วยมานู่นมานี่
เวลาไปเล่นเกมยุโรปเนี่ย
ใช่
อืม
แต่สุดท้ายผลงานของวิลล่าเนี่ยแหละ จะบอกเลยว่าอาเซนซิโอเนี่ย ทีเด็ดขนาดไหน